สนับสนุนรายการโดย 45 ปี ปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
63 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่รถไฟฟ้าจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 12% ในการเดินรถค่ะบริษัท CK Power จำกัดมหาชนหนึ่งในผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนชั้นนำของอาเซียนเขาจับมือกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินนะคะลงนาม MOU การใช้พลังงานสะอาดในการเดินรถค่ะ คุณธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power จำกัดมหาชนบอกว่า CK Power ภูมิใจที่เป็นรายแรกในประเทศไทยที่บุกเบิกนำไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในอุตสาหกรรมใหม่ๆสัญญาความร่วมมือในครั้งนี้มีระยะเวลา 25 ปีโดยจะมีการผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนระบบรถไฟฟ้าใต้ดินในปริมาณมหาศาลถึง 452 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงหรือคิดเป็น 12% ของไฟฟ้าที่ประเมินว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงต้องใช้รวมกันทั้งหมด ดร.สมบัติกิจจาลักษณ์กรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนบอกว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะทำให้สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 300,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์และยังช่วยลดต้นทุนค่าไฟด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินจะเริ่มใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเดินรถนะคะในเดือนสิงหาคมปีหน้าก็คือสิงหาคม 2567 ค่ะและโครงการนี้นะคะถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่สำคัญซึ่งทั้งสององค์กรนะคะกำลังศึกษาแผนงานในการก่อสร้างและการต่อยอดจากความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์นี้นะคะเพื่อจะเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานจากแหล่งหมุนเวียนมาใช้กับระบบขนส่งที่กำลังเติบโตและขยายตัวนะคะและมีความต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโครงการนี้นะคะก็จะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่สังคมการใช้พลังงานจากแหล่งหมุนเวียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาที่งานมอบโล่และตรารับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC ประจำปี 2566 ค่ะ รางวัลศูนย์ราชการสะดวกนะคะเป็นการกระตุ้นให้หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจพัฒนาการให้บริการค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วประชาชนผู้ใช้บริการจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ปีนี้นะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รางวัลมากถึง 145 รางวัลค่ะ คุณอนุชานาคาไสยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่และตรารับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC ประจำปี 2566 ปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีสำนักงานการไฟฟ้าในสังกัดผ่านการรับรองและรับโล่รางวัล 145 แห่งประกอบด้วยระดับเป็นเลิศ 4 แห่งได้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองพัทยาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนางรองและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอขุนหาญ
ปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานการบริการศูนย์ราชการสะดวกทั้งหมด 145 รางวัล ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในจำนวนหน่วยงานราชการที่มารับรางวัลในปีนี้ครับรางวัลสูงสุดของวันนี้เป็นรางวัลระดับความเป็นเลิศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราได้รับรางวัลจำนวนถึง 4 รางวัลในจำนวนรางวัลทั้งหมด 8 รางวัล
หมายถึงว่าเป็นเลิศเนี่ยทั่วประเทศทุกศูนย์ราชการมีแค่ 8 รางวัลเท่านั้น
ครับ
PA กวาดมา 4 รางวัล
ครับ
ตรงนี้นี่มันสะท้อนถึงอะไรบ้างคะ
ได้บ่งบอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเนี่ยให้บริการประชาชนด้วยความ สะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย เป็นการให้บริการที่ได้มาตรฐาน ประชาชนจะได้รับความสะดวกสบายในการให้บริการ โดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผ่านการรับรองมาตรฐานเกิดจากผู้บริหารระดับสูงมีนโยบายให้ความสำคัญกับการพัฒนางานบริการซึ่งกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ขององค์กรส่งผลต่อการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ พาท่านผู้ชมไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนางรองกันนะคะเขาเป็น1ใน 8 ที่ได้รางวัลระดับเป็นเลิศนะคะไปดูว่ามีการพัฒนาอะไรบ้างถึงได้รางวัลและประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรค่ะ ท่านผู้ชมคะหน่วยราชการจากทุกกระทรวงทั่วประเทศนะคะกว่า 1,000 แห่งส่งเข้าประกวดศูนย์ราชการสะดวกคณะกรรมการได้ตรวจสอบคุณสมบัติคัดเลือกแล้วคัดเลือกอีกนะคะมีหน่วยงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกระดับเป็นเลิศเพียงแค่ 8 แห่งเท่านั้นค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เป็น1ใน 8 ที่ได้รับการรับรองระดับเป็นเลิศนะคะรางวัลนี้สื่อถึงการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายมาคุยกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนางรองกันนะคะผู้จัดการคะทั้งประเทศมีแค่ 8 แห่งเท่านั้น
ครับ
ที่ได้รางวัลระดับเป็นเลิศ ที่นี่1ใน
ใช่ครับ
8 ทำไมเราได้รางวัลคะ
เราทำได้ตามเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ เรื่องของการให้บริการ เรื่องของพนักงานนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีด้วย
อะไรที่เด่นๆของเราที่คิดว่าเราได้รางวัลครั้งนี้
เด่นๆของเรานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการให้บริการเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของพนักงานเป็นหลักเลย เราก็สร้างความสุขให้พนักงาน รับรองด้วยรางวัลของระดับประเทศนะครับ รางวัลต้นแบบสุขภาวะองค์กรนะครับ ซึ่งก็มีระดับหน่วยงานที่เป็นของภาครัฐเนี่ยแค่2หน่วยงานเท่านั้นที่ได้
ค่ะ
การไฟฟ้านางรองเป็นหนึ่งในหน่วยงานนั้น
คุณสมบัติที่จะก้าวไปถึงรางวัลระดับเป็นเลิศได้เนี่ยเรื่องของนวัตกรรมด้วยไหม
ถูกต้องครับ ต้องมีนวัตกรรมที่โดดเด่นแล้วก็ตอบสนองแก่พี่น้องประชาชนด้วย
ของเรามีนวัตกรรมอะไร
เราดูว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเวลาได้ใช้ไฟแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะเดือดร้อนคือใช้ไฟไม่ต่อเนื่องนะครับหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เกิดการใช้ไฟต่อเนื่องรวดเร็วคือเรื่องของการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง
คือถ้ากระแสไฟฟ้าดับกระแสไฟฟ้าตกเนี่ยต้องแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว
รวดเร็ว
แล้วก็รู้เลยว่าอีกกี่นาทีไฟมา
ถูกต้องครับ
แล้วที่นางรองมีนวัตกรรมอะไรคะ
เรามีนวัตกรรมเรื่องการออกแบบรถยนต์แก้ไฟขนาด 1 ตัน ซึ่งเป็นการปรับโฉมรูปแบบการแก้ไฟเลย สมัยก่อนเนี่ยรถยนต์เราเนี่ยก็จะเป็นรถเปล่าๆ รถโล่งๆ แต่ตัวใหม่เนี่ยของนี่ครบถ้วนแน่นอน เนื่องจากมีการจัดวางของอย่างเป็นระเบียบ จัดวางที่เก็บของให้ มีระบบความปลอดภัย มีระบบสนับสนุนการให้บริการ เช่นระบบส่องสว่างที่ชัดเจน รวมถึงใช้เทคโนโลยีในการแก้ไฟด้วยนะครับ มีระบบแผนที่นำทาง รถคันนี้ได้รับการออกแบบจากผู้ที่ใช้งานจริงๆ นางรองก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานที่ออกแบบให้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีใช้ไปแล้ว 233 คันทั่วประเทศ รถแก้ไฟตัวนี้ครับมันจะมีระบบสื่อสารกับทางศูนย์ปฏิบัติการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง ซึ่งศูนย์เนี่ยพอรับข่าวสารไฟดับเนี่ยเช่นจาก 1129 หรือจากผู้ใช้ไฟก็สามารถส่งตรงมาที่รถนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับมีพิกัดด้วยว่าผู้ใช้ไฟอยู่ตรงไหนนะ เราก็จะสามารถตอบผู้ใช้ไฟได้เลยว่ารถจะไปถึงภายในกี่นาที สามารถวางแผนได้นะครับ มี GPS ที่รถ สามารถตอบสนองการแก้ไฟอย่างรวดเร็ว
ซึ่งตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่เนี่ยก็นำเจ้ารถต้นแบบคันนี้ไปขยายผล
ใช่ครับ
ใช้ทั่วประเทศมาดูแลผู้ใช้ไฟนั่นเอง
ทางนางรองเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นนะว่าการให้บริการที่ดีต้องเกิดจากผู้ให้บริการที่มีความสุขในการให้บริการ คือเราใช้ลักษณะของแสงหิ่งห้อย ไม่ใช่ว่าผู้ใดผู้หนึ่งเด่นนะทุกคนมีแสงในตัว ตรงนี้เราก็สร้างทีมงาน PA Care ขึ้นมา ดูแลผู้ใช้ไฟให้ได้รับประโยชน์มากที่สุด ทีมงาน PA Care นี่ครับก็เป็นทีมงานที่คณะกรรมการในการตรวจศูนย์และการสะดวกเนี่ยท่านชื่นชม เพราะว่าเป็นพนักงานที่มีจิตบริการ ท่านใช้คำว่าของนางรองเนี่ยก้าวข้ามคำว่า Service Mind ไปแล้ว ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Spirit นะครับ of Service ไปแล้วนะอันนี้เป็นคำที่เราก็มีความภูมิใจ
คือเรียกว่ารางวัลนี้เนี่ยได้มาไม่ใช่ด้วยใครคนใดคนหนึ่ง แต่มาจากทุกๆส่วนนะคะ หล่อหลอมเข้ามารวมกันทำให้คว้ารางวัล GECC ระดับเป็นเลิศได้เลยนะคะ
มาใช้บริการที่นี่ก็คือขอมิเตอร์ใหม่กันแล้วก็มาจ่ายค่าไฟครับผมให้บริการเร็วพนักงานก็บริการดีครับผมเป็นกันเองครับ
รางวัลนี้ที่ผ่านมานางรองนี่ก็ได้มาหลาย step แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครั้งแรกก็เป็นได้ระดับพื้นฐานเป็นสีฟ้า ต่อมาอีก 3 ปีต่อมานะครับเราก็ได้ระดับเป็นสีเงินก็คือระดับก้าวหน้า นะครับ แล้วเราก็พัฒนาต่อเนื่องจนแตะระดับที่เป็นเลิศได้
ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
พัฒนาบริการนะคะเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะหัวใจสำคัญก็คือว่าผู้ใช้ไฟต้องได้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพและการให้บริการที่มีคุณภาพถ้าไฟตกไฟดับ ต้องแก้ได้อย่างรวดเร็วยินดีด้วยกับรางวัลนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ยินดีกับทุกๆท่านด้วยเลยนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดย 45 ปีปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง OR
ท่านผู้ชมคะหลายๆองค์กรในประเทศไทยนะคะตั้งเป้าหมายมุ่งสู่ Net Zero เอ็กโกกรุ๊ปประกาศปรับเป้าหมายใหม่ในการบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ในปี 2050 ค่ะ ปรับแผนการลงทุนมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำแสวงหาโอกาสในการลงทุนในโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียน คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่เอ็กโกกรุ๊ปบอกว่าการลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้บริษัทจะขับเคลื่อนภายใต้กลยุทธ์ระยะสั้น 4S ที่เน้นสร้างรายได้อย่างรวดเร็วและเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเลือกลงทุนในโครงการที่มีคุณภาพสูงในรูปแบบ M&A ทั้งโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงหลักอย่างก๊าซธรรมชาติ และพลังงานหมุนเวียน ที่จะช่วยสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมพลังงาน และประกาศปรับเป้าหมายใหม่สู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2050 ค่ะ
ปรับเป้าหมายให้มันท้าทายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ไปสู่ carbon neutral เร็วขึ้น 10 ปีนะครับ Net Zero ในปี 2050
การขับเคลื่อนไปสู่ตรงนั้นทำยังไงคะ
โหมดแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาทดลองในการนำเทคโนโลยีในการลดคาร์บอนมาใช้นะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทดลองผสมเรียกว่าไฮโดรเจน co-firing กับโรงไฟฟ้าลินเดนในสหรัฐอเมริกา เป็นโครงการนำร่องไปแล้ว 1 โรงนะครับอันนั้นก็ผสมไป 40% นะครับปัจจุบันก็ COD แล้วก็ขายไฟเข้าระบบไปแล้วนะครับส่วนโครงการที่อยู่ใน pipeline ของเราเป็นไม่ว่าเป็นโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน BLCP หรือ QPL ในฟิลิปปินส์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาความเป็นไปได้ในการ co-firing โดยการใช้แอมโมเนียนะครับผสมเข้าไปกับถ่านหินนะครับเพื่อให้ลดการใช้ถ่านหินลงแต่หลังจากที่โรงไฟฟ้ามีการเผาไหม้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีแก๊สเสียออกมานะครับอันนั้นก็จะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า CCS หรือ CCUS เทคโนโลยีทางนี้ก็จะมาดักจับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพื่อเอาไปกักเก็บไว้ซึ่งทั้งสองเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นก่อนการเผาไหม้หรือหลังการเผาไหม้นะฮะก็จะถูกมาศึกษาความคุ้มค่าในการลงทุนก่อนนะฮะแล้วก็จะเลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเอามาใช้เพื่อตอบเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์ในโรงไฟฟ้าในระยะกลางๆที่เราจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ได้ไม่น้อยกว่า 30% ในปี 2030 รวมถึงเรายกเลิกการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆแล้ว
การลงทุนสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้ EGCO Group มุ่งสู่ Net Zero ในปี 2050 ได้ตามแผน คือการลงทุนใน Apex ซึ่งเป็นผู้พัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการลงทุนที่มีศักยภาพ และช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ EGCO Group ในระยะยาว พาท่านผู้ชมมาที่งาน ERC Forum 2023 ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจัดขึ้นค่ะ มีการเชิญกูรูด้านพลังงานชั้นนำระดับโลกและอาเซียน ระดมสมองร่วมกันผลักดันพลังงานหมุนเวียน ก้าวข้ามสู่สังคมคาร์บอนต่ำ พร้อมเดินหน้านโยบายด้านการกำกับกิจการพลังงาน เพื่อร่วมกันสร้างความมั่นคง และพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืนค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน จัดสัมมนาเชิงวิชาการประจำปี 2566 ERC Forum 2023 ภายใต้หัวข้อ Renewable and Sustainable Energy Transition คุณกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงาน กล่าวปาฐกถาเกี่ยวกับทิศทางด้านพลังงานของประเทศไทย มุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด และการปรับตัวของประเทศ รองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงาน ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล นอกจากนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลกหรือ World Bank สมาพันธ์กำกับด้านพลังงานระดับภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน ภาครัฐภาคเอกชนไทย และกลุ่มประเทศในอาเซียน
เรายังเชิญหน่วยงานที่เป็นระดับโลกทาง World Bank หรือทางหน่วยงานหลักๆเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น Net Zero ว่าจะก้าวสู่ขั้น Net Zero ได้อย่างไรสำหรับประเทศไทยเองนะฮะก็ต้องเรียนว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน เรื่องพลังงานหลักนะซึ่งเราใช้แก๊สธรรมชาติเป็นหลักนะก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยอยู่แล้วนะฮะโอกาสพัฒนาไปสู่ Net Zero ก็ได้มีมากขึ้นนะฮะแต่ก็ต้องดูว่าการนำไฮโดรเจนหรือการใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยจะมีผลกระทบต่อราคาอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เขาบอกว่าการเข้าไปสู่ Net Zero เนี่ยนอกจากจะเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวนั้นเนี่ยต้องดูถึงเรื่องราคาด้วยว่าราคาเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่ได้ไหมนะฮะในเรื่องของประชาชนของบ้านเรานะฮะแล้วก็เรื่องความมั่นคงด้วยว่าการใส่พลังงานหมุนเวียนเข้าไปเยอะๆเนี่ยความมั่นคงจะเป็นอย่างไร ระบบ network เราเนี่ยแข็งแรงดีไหม
คือถ้ามองในมุมของการใช้พลังงานสะอาด การก้าวเข้าไปสู่ Net Zero เนี่ย ในแง่ของราคาพลังงานมันจะสูงขึ้นไหม
การเดินไปสู่ Net Zero ได้ใช้พลังงานหมุนเวียนมากเนี่ยจะต้องมีพลังงานหลัก backup อยู่นะแล้วก็เรื่องราคาว่าความมั่นคงราคาต่างๆเนี่ยมันไปได้ไหมอยู่ในระดับที่เรารับกันได้ไหม
นานาชาติก็ต้องมองเรื่องของความมั่นคงมาอันดับหนึ่งก่อนไหมคะ
ใช่ครับ
ในแง่ของการใช้กระแสไฟฟ้าของภาคประชาชน ภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจนักลงทุน ย่อมต้องการความมั่นคงมาอันดับหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องเลยครับความมั่นคงนะมาอันดับแรกเพราะว่าถ้าเกิดไฟตกหรือไฟดับเนี่ยมันกระทบต่อเศรษฐกิจ
ปีนี้ประเทศไทย กกพ.สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานของประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายหลักๆนะฮะก็คือคงมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะระหว่างหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานองค์กรระดับโลกนะแล้วก็แต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีการสื่อสารหรือมี networking นะฮะในการที่จะประสานงานกันแต่ละประเทศว่าคุณเดินไปทางนี้เป็นยังไงก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน
ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของนานาประเทศด้วยนะคะความคาดหวังของกกพ.คืออะไร
ใช่ครับ เราคาดหวังว่าจะได้รู้ทิศทางพลังงานในตลาดโลกนะฮะว่าแนวโน้มราคาพลังงานหมุนเวียนแต่ละประเภทเป็นยังไง ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหน ต้องร่วมกับทางนโยบายว่าแผนนโยบายของประเทศเนี่ยไปในทิศทางไหน และเราก็นำตัวนั้นเนี่ยมาดูในเรื่องของการกฎกติกาให้สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน
ในฐานะหน่วยงานด้านกำกับดูแลกิจการพลังงานเนี่ยก็ต้องเรียนรู้บทบาทของกกพ.ในนานาประเทศด้วย เพื่อให้การกำกับกิจการพลังงานนั้นสอดรับกับเทรนด์ของโลกนั่นเอง
ครับก็คือว่าได้ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง แต่ก็ราคาก็ต้องแข่งขันได้เทียบเคียงกับประเทศอื่นแล้วต้องอยู่ได้ครับ
เป้าหมายก็คือ Net Zero ในอนาคตนั่นเอง
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดย 63 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม พาท่านผู้ชมมาที่งาน ASEAN Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia 2023 งานมหกรรมเทคโนโลยี และการประชุมนานาชาติ ด้านพลังงานทดแทนสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีด้านยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่ครบครันที่สุดในภูมิภาคนะคะ เขาจัดกันมาเป็นปีที่ 33 แล้วค่ะ กระทรวงพลังงาน สมาคมยานยนต์ไฟฟ้า และ Informa Market เขาเชื่อมไทยสู่เวทีระดับภูมิภาคนะคะ พร้อมรับมือวิกฤตภาวะโลกร้อน ด้วยการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสะอาดค่ะ Informa Market ในฐานะผู้นำธุรกิจด้านการจัดงานแสดงสินค้า และกิจกรรมทางธุรกิจระดับภูมิภาค สานต่อความร่วมมือกระทรวงพลังงาน สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย และเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจ ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ทั้งจากไทยและต่างประเทศ ร่วมกันเปิดงาน ASEAN Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia 2023 คุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่า ประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน จากเชื้อเพลิงฟอสซิล ไปสู่เชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2025 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065
นโยบายกระทรวงพลังงานก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากกระทรวงพลังงานหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ก็ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาช่วยในการสนับสนุนให้ความร่วมมือกันในการช่วยกันผลักดันนะครับ ไปสู่เป้าหมายเรื่องของ carbon neutrality และกันเป้าหมายของประเทศนะครับ
ในปีนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขการเติบโตในเชิงของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ7เดือนแรกเนี่ยจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยกว่า 30,000 คันนะครับพร้อมกับมีสถานี Charging Station ในปีนี้เนี่ยกว่า 4,000 หัวจ่าย เราเห็นการเติบโตที่สูงมากๆ ปีที่แล้วเติบโตเกือบ 400% สิ่งที่จะตามมาในปีหน้าแน่ๆก็คือในเรื่องของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับเป็นงานที่รวบรวมเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวข้องกับ sustainable energy นะครับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่พลังงานสะอาดในอนาคต
สำหรับบทบาทของภาคการศึกษานะครับในการที่เข้ามาร่วมงานนี้เนี่ยให้ความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของประเทศ ที่เราจะต้องพยายามเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำจะต้องมีการเอาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทดแทนสามารถที่จะเข้าไปจับตรงนี้
งานครั้งนี้เนี่ยผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับมากกว่า 500 บริษัท มี pavilion เข้ามาร่วมมากกว่า 7 ประเทศนะครับอย่างเยอรมัน ไต้หวัน สิงคโปร์นะครับนำเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานที่ประมาณ 30,000 คน การเชื่อมโยงต่างๆในสองภาคธุรกิจจะเกิดขึ้นในงานนี้อย่างมากมายครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ วันนี้สร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.